สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างคำในภาษาไทยและภาษาอังกฤษตอนที่หนึ่งกันนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรามาเรียนรู้ความหมายของคำว่าคำก่อนนะคะ คำหมายถึงหน่วยที่เล็กที่สุดที่มีความหมายในภาษาและสามารถปรากฏเดี่ยวๆได้ ทีนี้การสร้างคำในภาษาทำไมต้องมีการสร้างคำ เนื่องจากว่าในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมีสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆและต้องการการเรียกชื่อตลอดเวลา ดังนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องมีการสร้างคำใหม่ขึ้นใช้ในภาษา ทำให้คำในภาษามีจำนวนไม่จำกัด ไม่มีการคงที่และมีการเกิดคำใหม่ได้อยู่เสมอวิธีการสร้างคำในภาษามีด้วยกันหลายวิธี ในที่นี้จะนำเสนอ สี่ วิธีด้วยกัน วิธีการที่หนึ่งคือการผสมคำ word compounding วิธีที่สองคือการผสมหน่วยคำ derivation วิธีที่สามคือการซ้ำคำ reduplication วิธีที่สี่คือการเปลี่ยนหมวดคำ conversion การผสมคำ word compounding การผสมคำหมายถึงอะไร การผสมคำหมายถึงการนำเอาคำที่มีอยู่แล้วในภาษามารวมกัน ทำให้เกิดคำใหม่ที่มีความหมายแตกต่างไปจากคำเดิม อาจเป็นคำนามรวมกับคำนาม หรือคำนามรวมกับคำกริยาหรือคำอื่นๆก็ได้ เช่น ตัวอย่างในภาษาไทย หน้ากากอนามัย มาจากคำว่าหน้ากากบวกอนามัย ไข้หวัดมาจากคำว่าไข้บวกหวัด แว่นตามาจากคำว่าแว่นบวกตา สามคำนี้จะเป็นการเอาคำนามบวกคำนาม คราวนี้มาดูในแถบสีเขียวบ้าง เป็นเรื่องของการเอาคำนามบวกคำกริยา ตัวอย่างเช่น เครื่องบิน เครื่องเป็นคำนาม บินเป็นคำกริยา ตู้เย็น ตู้เป็นคำนาม เย็นเป็นคำกริยา เครื่องปรับอากาศ เครื่องเป็นคำนาม ปรับอากาศเป็นคำกริยาการผสมคำในภาษาอังกฤษ การผสมคำในภาษาอังกฤษมีด้วยกันหลายวิธี วิธีที่หนึ่ง การนำเอาคำ adjective บวกคำนาม ตัวอย่างเช่น surgical mask surgical เป็น adjective mask เป็นคำนาม greenhouse green เป็น adjective house เป็นคำนาม หรือการเอาคำนามบวกคำนาม ตัวอย่างเช่น housewife house เป็นคำนาม wife ก็เป็นคำนาม bedroom bed เป็นคำนาม room ก็เป็นคำนาม หรือการเอาคำนามบวกคำกริยา ตัวอย่างเช่น haircut sunrise hair เป็นคำนาม cut เป็นคำกริยา sun เป็นคำนาม rise เป็นคำกริยา หรือเอาคำกริยาบวกคำนามก็ได้ ตัวอย่างเช่น washing machine washing เป็นคำกริยา machine เป็นคำนาม run เป็นคำกริยา way เป็นคำนาม จะเห็นได้ว่าการประสมคำเป็นวิธีการสร้างคำใหม่ที่แพร่หลายและเป็นที่นิยมมากในภาษาต่างๆในโลกนี้ ตอนที่หนึ่งเรื่องการผสมคำก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังและผู้ชมคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างคำในภาษามากขึ้น ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สามารถติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปถัดไปนะคะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง